โครงการได้ COD ตรงนี้นับเป็นข่าวดี
อ่าครับดี
นะฮะแต่อัตราค่าไฟนะฮะ น้อยหรือมากมันจะเป็นตัวชี้วัด
อืม
อัตราผลตอบแทนของโครงการก็คือตัว
อ่า
IRR
อ่าใช่ใช่ใช่
นะฮะ
ครับ
ย้ำนะ
อือฮึ
จ่ายไฟถือเป็นเรื่องดีเพราะถ้ายังไม่ได้จ่ายไฟ
ครับ อ่า
มันอาจจะนำมาสู่เรื่องของการต้องตั้งด้อยค่า
อืม
ในส่วนของทรัพย์สินที่ไม่สร้างรายได้
อ่าใช่ใช่ใช่
ถูกไหมฮะ
ใช่
แล้วโครงการนี้นี่ก็พัฒนามาระยะเวลาหนึ่งจน
อือฮึ
มีความพร้อมในการที่จะผลิตไฟเข้าระบบเชิงพาณิชย์ได้แต่ก็ต้องกราบเรียนด้วยความเคารพว่าที่ผ่านมาเนี่ย
อืม ครับ
นะ ผู้ประกอบการโรงไฟฟ้าที่เวียดนาม ปวดหัวหนักมาก
อือฮึ ปวดหัวเลยเหรอ
โดยเฉพาะในส่วนที่เป็น renewable ก็คือพลังงานทดแทนงั้นผมเข้าใจว่า 2 โครงการนี้ที่ COD ได้เนี่ย
ครับ
ก็คงจะต้อง ตบตีกันหูดับตับไหม้ไปหมดนั่นแหละ
อืม อืม
นะเป็นเรื่องดีที่วันนี้
ครับ
EP สามารถดันทั้ง 2 โครงการให้ COD ได้แต่มันก็อาจจะบนเงื่อนไขที่ต้องมีการเจรจากันว่างั้นเอาค่าไฟต่ำก่อนก็ได้มาแต่ขอให้มันได้
อ่า อ่า
COD ไปเพราะไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีปัญหาทางบัญชี
ใช่ อืมอืมอืม
ที่อาจจะต้องมีการตั้งด้อยค่ากันอย่างไรนะว่ากันไป
อ่า ครับ
งั้นก็เลยต้องตั้งคำถามว่าค่าไฟที่เป็นอัตรารับซื้อชั่วคราวเนี่ย
อือฮึ
ที่900ขอไป 793.56 ดองเวียดนามเนี่ย
อือฮึ
มันจะใช้ไปอีกนานเท่าไหร่
อืม
แล้วมันมีเงื่อนไขอะไรในการที่จะปรับไปใช้ค่าไฟเต็มจำนวน
อ๋อ
อย่างที่ควรจะเป็น
อ๋อ อ๋อ โอ้โหสัญญา20ปีแต่ดูว่าตอนเนี้ย50%ไปก่อน
ถู
เมื่อไหร่ไม่รู้
ก
เมื่อไหร่ไม่รู้ไอ้ตรงนี้แหละ
คือ 94 ตังค์อ่ะไม่ขาดทุนหรอกแต่แค่
อ่าอ่า
IRR มันจะต่ำมาก
อ่าอ่าอ่าใช่ใช่ใช่
ถูกไหมฮะ
เออต่ำมาก
แล้วพอ IRR ต่ำเนี่ยมึงต้องดูอ่ะจะจำหน่ายโครงการให้กับใครต่อไปมันก็ลำบากอีก
อือฮึ อืม อ่าใช่
เพราะก็คงจะต้องถูกกดราคา
อือฮึ
ก็ตามค่าไฟที่ได้รับ
ครับอืม
ถูกไหมฮะ
อืม
กระทั่ง ดอกเบี้ยจ่าย
อือฮึ
Project Finance
อืม
ก็อาจจะสูงกว่าการได้ค่าไฟที่สูงกว่านี้
อ่าได้ใช่ครับ
นะฮะอันนี้ก็เป็นการดิ้นรนของบริษัทที่เข้าไปลงทุนนะฮะคือเวียดนามเนี่ยก็ดูดีมี
ครับ
potential แต่เอาเข้าจริงในแง่ของความเสถียรของกฎหมายเนี่ย
อืม อืม
หรือการบังคับใช้กฎหมายหรือความกระทั่งความชัดเจนของข้อกฎหมาย มันก็ยังมีความคลุมเครืออยู่ในหลายประเด็นมีข่าวแจ้งตลาดหลักทรัพย์เข้ามาเช้าวันนี้นะครับกรณีของบริษัท Eastern Power Group จำกัดมหาชนหรือว่า EP ในเรื่องของการเริ่มจำหน่ายไฟฟ้าเชิงพาณิชย์หรือว่า COD ของโครงการโรงไฟฟ้าพลังงานลม ที่ประเทศเวียดนามนะครับขนาดกำลังการผลิต100 เมกะวัตต์
อืมครับ
ก็ตามเนื้อความนะครับของหนังสือแจ้งตลาด ทาง Eastern Power Group นะครับ ก็ระบุว่าบริษัทย่อยทางอ้อมก็คือ Eternity Power ที่ทาง Eastern Power Group เนี่ยถือหุ้นอยู่ 100% เต็ม ได้มีการเข้าลงทุนนะครับในโครงการโรงไฟฟ้าพลังงานลม ที่เวียดนามจำนวน 2 โครงการก็คือโครงการ CBTN และ PTMN ตั้งอยู่ที่จังหวัดยาลายนะครับกำลังการผลิตรวม 100 เมกะวัตต์ โดยมีสัญญาซื้อขายไฟฟ้ากับทางการไฟฟ้าเวียดนามก็คือ EVN ระยะเวลา 20 ปี ก็แจ้งว่าขณะนี้โครงการ CBTN ขนาดกำลังการผลิต 49.5 เมกะวัตต์ และ PTMN ขนาดกำลังการผลิต 49.5 เมกะวัตต์เช่นกัน ได้รับหนังสือแจ้งจากทาง EVN นะครับให้เริ่มจำหน่ายไฟฟ้าเชิงพาณิชย์ ให้แก่การไฟฟ้าเวียดนามนะฮะโดยเริ่มนับวัน COD ตั้งแต่วันที่ 22 ธันวาคม เวลา 8 นาฬิกาเป็นต้นไป ก็ถือว่าประเดิมจ่ายไฟเข้าระบบนะฮะ
ครับ
เชิงพาณิชย์อย่างเป็นทางการตั้งแต่เมื่อวานนี้นะ
อือฮึ
สำหรับทั้ง2โครงการแต่ทีนี้มันจะมีเงื่อนไขนิดหนึ่ง
ครับ
ในแง่ของอัตรารับซื้อไฟฟ้า ปัจจุบันเนี่ยให้ใช้อัตรารับซื้อไฟฟ้าชั่วคราว
ครับ
นะที่เขาเรียกว่า temporary feed in tariff ในระยะที่1นะฮะที่จะคิดเป็น 50% ของอัตรารับซื้อสูงสุด ทีนี้ถ้าไปดูอัตรารับซื้อสูงสุดเนี่ยคือ 1,587.12 ดองเวียดนามต่อกิโลวัตต์ชั่วโมงพี่สุประชัยฮะ
ครับ
ฉะนั้น 50% เนี่ยมันก็จะตกอยู่ 793.56 ดองเวียดนามต่อกิโลวัตต์ชั่วโมง
ครับ
ซึ่งก็แน่นอนการ COD นั่นหมายถึงการที่โครงการเริ่มรับรู้รายได้เข้ามาตั้งแต่ 8 นาฬิกาของเมื่อวานนี้
อาใช่
นะฮะแต่ทีนี้พอไปดู 793.56 ดองเวียดนามเนี่ย
อือฮึ
มันจะตกอยู่ประมาณ 94 สตางค์
อือฮึ
ต่อกิโลวัตต์
อา
ย้ำนะฮะว่านี้เป็นอัตราชั่วคราว
ชั่วคราวชั่วคราวครับ
นะของอัตราสูงสุดที่ประมาณ1บาท88
อือฮึ
สตางค์
อาๆ
เฮ้ยคำถามเนี่ยที่ตามมาก็คือว่าจะใช้อัตราชั่วคราวนี้
อืม
ไปอีกยาวนานเท่าไหร่
ครับ
เอาล่ะโครงการได้ COD ตรงนี้นับเป็นข่าวดี
อาครับดี
นะฮะแต่อัตราค่าไฟนะฮะ น้อยหรือมากมันจะเป็นตัวชี้วัด
อืม
อัตราผลตอบแทนของโครงการก็คือตัว
อา
IRR
อาใช่ๆๆครับ
นะฮะ ย้ำนะ
อือฮึ
จ่ายไฟถือเป็นเรื่องดีเพราะถ้ายังไม่ได้จ่ายไฟ
ครับ อา
มันอาจจะนำมาสู่เรื่องของการต้องตั้งด้อยค่า
อืม
ในส่วนของทรัพย์สินที่ไม่สร้างรายได้
อาใช่ๆๆใช่
ถูกไหมฮะ แล้วโครงการนี้นี่ก็พัฒนามาระยะเวลาหนึ่งจน
อือฮึ
มีความพร้อมในการที่จะผลิตไฟเข้าระบบเชิงพาณิชย์ได้แต่ก็ต้องกราบเรียนด้วยความเคารพว่าที่ผ่านมาเนี่ย
อืม ครับ
นะ ผู้ประกอบการโรงไฟฟ้าที่เวียดนาม ปวดหัวหนักมาก
อือฮึ ปวดหัวเลยเหรอ
โดยเฉพาะในส่วนที่เป็น renewable ก็คือพลังงานทดแทน
อืมครับ
นะฮะ ถ้ายังจำกันได้ย้อนหลังกลับไปในช่วงประมาณสัก 10 ปีที่ผ่านมา
ครับ
นะเวียดนามเขาก็เปิดประเทศแล้วก็บูมในเรื่องของ renewable energy
อา
นะก็เปิดให้ผู้ประกอบการเนี่ยเข้าไป จับจองนะฮะสัญญาซื้อขายไฟ
อือฮึ ครับ
พื้นที่ในการพัฒนาโครงการ
ครับ
นะก็มีทั้งโซลาร์ฟาร์ม
อืม
มีทั้ง wind farm โซล่ามาก่อน
ครับ <laughs> ใช่ใช่
wind ตามมาทีหลัง
อา
wind นี่ก็คุยกันไปถึงขั้นจะมีทั้ง onshore nearshore offshore
ครับ
ว่ากันไปแต่เอาเข้าจริงเนี่ยนะฮะเศรษฐกิจเวียดนามมันโตไม่ทันกับแผนพลังงาน
อ๋อโตไม่ทันเออ
ในวันนั้น
อาๆครับ
นะนั้นนั่นหมายถึงอะไรความต้องการใช้ไฟมันไม่ได้มีมากเท่ากับที่เปิดรับให้เข้ามาลงทุน
อืม Oversupply เกิดขึ้น
ขณะเดียวกัน
ครับ
มันมีปัญหาเรื่องของ ขีดความสามารถของสายส่ง
อาเออๆๆ
ที่หนึ่งเลยคือมันไม่ครอบคลุมพื้นที่
ครับ
2มันมีไม่เพียงพอต่อการรองรับปริมาณไฟขนาดนั้น
อืม
3ด้วยเทคโนโลยีนะฮะหรือประสิทธิภาพของสายส่ง
อือฮึ
มันไม่สามารถที่จะรองรับพลังงานประเภทที่เป็นพลังงานสะอาดได้ทั้งจำนวน
อ๋อไม่พอสายส่งไม่เพียงพอ
สิ่งที่เกิดขึ้นตามมานะฮะมันจึงมีปรากฏการณ์แรกที่เรียกว่า
ครับ อือฮึ
curtailment
อา curtailment เราคุยกันหลายหลายครั้งแล้วนะ curtailment เนี่ยสำหรับเวียดนาม
curtailment เนี่ยย้อนกลับไปวันนั้นพวกผู้ที่ได้โครงการ
ครับ
ในพื้นที่ทางตอนใต้ของประเทศเวียดนาม
อะฮะ
ค่อนไปทางตะวันออกเนี่ย
ครับ
นะ ด้วยความที่พื้นที่ตรงนั้นมันมีปัญหาในเรื่องของสายส่งไม่เพียงพอ จึงเป็นเหตุอ้างให้
อืม
รัฐบาลเวียดนามโดย EVN
ครับ
นะ จึงขอลดปริมาณการรับซื้อ
อ้าว
ซึ่งสมมติจากสัญญากำหนดไว้จะรับซื้อ100 ก็เหลือซื้อแค่ 50นี่มันก็เลยเป็นปัญหาที่ทำให้
ครับ อา ครับ
อัตราผลตอบแทนของแต่ละโครงการเนี่ยมันก็ถดถอยลง
อืมๆๆๆ
นะฮะ
ครับ
ก็ไม่เป็นอย่างที่คุยกันไว้
เออใช่เออผลิตได้100ขายได้50อย่างเงี้ยเออ
นะ
ครับ
curtailment นั่นคือปรากฏการณ์ที่ 1แล้วก็ curtail กันเรื่อยมา
อือฮึ ครับเออครับ
นะฮะ กลับมารับซื้อปกติบ้างแล้วก็กลับไป curtail ใหม่
อืม
นะแล้วก็มากระทั่งมันมีเหตุการณ์เมื่อช่วงประมาณปีที่แล้วเนี่ยถ้ายังจำกันได้ท่านผู้ชมฮะเราก็เคยมีการนำเสนอไป
ครับ
ในเบื้องต้นว่ามันไม่เพียงแต่ curtailment แล้วนะ
อือฮึ
วันนี้รัฐบาลเวียดนามเนี่ย ถึงขั้นต้องการ ฉีกสัญญา
อืม
แล้วก็ทำสัญญาใหม่
อือฮึ
ด้วยค่าไฟที่ถูกลง
อ๋อกดค่าไฟลง
แล้วค่าไฟถูกลงไม่เพียงพอนะ
ครับ
เขาจะขอให้ไออัตราการรับซื้อไฟใหม่เนี่ย
อือฮึ
มันมีผลย้อนหลังกลับไป
โอ้
ตั้งแต่วัน COD
อา
นั่นหมายถึงว่าไอโครงการไหนที่เคยรับค่าไฟ
อะฮะ
ในอัตราที่มันสูงกว่าอัตราใหม่ที่เขาจะกำหนด
ครับ
รับมาเท่าไหร่ต้องคืนเงินเขานะ
โอ้โฮ รับไปแล้วต้องไปจ่ายคืนเขาอีกโอ้โฮ
แต่ประเด็นนี้เองเนี่ยมันก็ยังไม่ได้มีผลบังคับนะฮะเนื่องจากมันก็มีกระแสต่อต้านแน่นอนผู้ประกอบการซึ่งส่วนใหญ่เป็นต่างชาติ
ครับ อืม อาใช่
มีหมดละฮะไทย
ครับ <chuckles>
จีนเกาหลี
เออ อา
ทางยุโรปก็มี
ครับ
นะที่เข้ามาลงทุน
อะฮะ
renewable ในเวียดนามก็เขาก็รวมตัวกันต่อต้านในเรื่องนี้
อืม อา
แน่นอนใครจะไปยอม
โอ้โฮ
คือเอง curtail ค่าไม่พอ
<chuckles> เองเองลดลงอีกและ
จะมาขอลดค่าไฟแล้วให้มีผลย้อนหลังที่ข้าต้องคืนเงินเองด้วย
โอ้โหโอ้โหอันนี้ไม่มีใครยอมหรอกผมว่าอย่างนั้นไม่มีใครยอม
ถูกไหมฮะ อันนี้มันก็เป็นประเด็นอยู่แต่มันก็เลยทำให้ไอ้แผนการพัฒนากำลังการผลิตไฟฟ้าของเวียดนามฉบับใหม่ซึ่งผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นฉบับที่8แล้วนะในปัจจุบันเนี้ย
ฮะ อือหือ
มันก็เลยยังไม่ได้มีการ approve อย่างเป็นทางการ
อืม
นะงั้นไอ้ตอนนี้โครงการไหนที่มีการ COD เนี่ยมันจึงลุกผีลุกคน
อ๋อ
ว่าตกลงจะให้ไปยึดโยงค่าไฟ
ครับ
กับ PDP ฉบับไหน
อ๋อ อ๋ออ๋อครับ
ใช่ไหมฮะ งั้นผมเข้าใจว่า2โครงการนี้ที่ COD ได้เนี่ย
ครับ
ก็คงจะต้อง ตบตีกันหูดับตับไหม้ไปหมดนั่นแหละ
อืม
นะเป็นเรื่องดีที่วันนี้
ครับ
EP สามารถดันทั้ง2โครงการให้ COD ได้แต่มันก็อาจจะบนเงื่อนไขที่ต้องมีการเจรจากันว่างั้นเอาค่าไฟต่ำก่อนก็ได้มาแต่ขอให้มันได้
อ่า อ่า
COD ไปเพราะไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีปัญหาทางบัญชี
ใช่ อืมอืมอืม
ที่อาจจะต้องมีการตั้งด้อยค่ากันอย่างไรนะว่ากันไป
อ่า ครับ
งั้นก็เลยต้องตั้งคำถามว่าค่าไฟที่เป็นอัตรารับซื้อชั่วคราวเนี่ย
อือฮึ
ที่900ขอไป 793.56 ดองเวียดนามเนี่ย
อือฮึ
มันจะใช้ไปอีกนานเท่าไหร่
อืม
แล้วมันมีเงื่อนไขอะไรในการที่จะปรับไปใช้ค่าไฟเต็มจำนวน
อ๋อ
อย่างที่ควรจะเป็น
อ๋อ อ๋อ โอ้โหสัญญา20ปีแต่ดูว่าตอนเนี้ย50%ไปก่อน
ถู
เมื่อไหร่ไม่รู้
ก
เมื่อไหร่ไม่รู้ไอ้ตรงนี้แหละ
คือ 94 ตังค์อ่ะไม่ขาดทุนหรอกแต่แค่
อ่าอ่า
IRR มันจะต่ำมาก
อ่าอ่าอ่าใช่ใช่ใช่
ถูกไหมฮะ
เออตามมา
แล้วพอ IRR ต่ำเนี่ยมันต้องดูจะจำหน่ายโครงการให้กับใครต่อไปมันก็ลำบากอีก
อือฮึ อืม อ่าใช่
เพราะก็คงจะต้องถูกกดราคา
อือฮึ
ก็ตามค่าไฟที่ได้รับ
ครับอืม
ถูกไหมฮะ
อืม
กระทั่ง ดอกเบี้ยจ่าย
อือฮึ
Project Finance
อืม
ก็อาจจะสูงกว่าการได้ค่าไฟที่สูงกว่านี้
อ่าได้ใช่ครับ
นะฮะอันนี้ก็เป็นการดิ้นรนของบริษัทที่เข้าไปลงทุนนะฮะคือเวียดนามเนี่ยก็ดูดีมี
ครับ
potential แต่เอาเข้าจริงในแง่ของความเสถียรของกฎหมายเนี่ย
อืม อืม
หรือการบังคับใช้กฎหมายหรือความกระทั่งความชัดเจนของข้อกฎหมาย
อืม
มันก็ยังมีความคลุมเครืออยู่ในหลายประเด็น
อืมครับ
นะฮะก็ติดตามดูประเด็นนี้อย่างใกล้ชิดก็เอาใจช่วยนะผู้ประกอบการไทย
ครับ
ที่ไปลงทุนที่นู่นอะไรอย่างนี้ก็เป็นข้อเท็จจริงที่วันนี้ก็หยิบจับมานำเสนอกันนะฮะ